ตราบใดที่มีกำลังทรัพย์กำลังใจมันจะมาเองนะครับ <laughs> แล้วก็ สีแดงครูฮวดนะครับอาจจะไม่เห็นหน้าเนาะไอแพ้ตกรอบนะคู่นี้ยังไม่รู้เลยว่าออกหัวออกก้อยนะครับครูฮวดสีแดงอาจารย์ตงฟานสีขาวนะครับ มาดูกันต่อครับอาพิมลหรือตงฟานนะครับนั่งฝั่งที่ขาวเป็นยังไงเนี่ยเป็นรองไหมเป็นรองเนาะต่ำกว่าแผ่นแรกไม่รู้เกิดอ๋อแผ่นแรกเสมอกันนะคู่นี้นะครับผู้ชม มีเสียงกระซิบมาอาจถึงลูกป้องนะครับสำหรับคู่นี้จากพี่ลักษณ์นะครับตอนนี้มานั่งอยู่ข้างผมละ ฮวดกิน เป็นอะไรกับอะไรวะเนี่ยหมากครูฮวดสูงมากนะครับโอนเม็ดเอ้าม้าหายไปไหนตัวนึงอะตรงฟานเราม้าหายไปตัวนึงนี่ อ๋อเปลี่ยนม้าไปเป็นเม็ด ครับ เป็นม้าสู้เม็ดเหรอ อุ้ยสีแดงเม็ดเต็มไปหมดเลย สีแดงมีเม็ดด้วยนะเดี๋ยวลองมาคำนวณกันดีๆสิผมตั้งใจดูก่อนสีขาวมีเบี้ยหงาย1ตัวตัวเดียวเบี้ยคว่ำ3สีแดงเบี้ยหงาย1ตัวเบี้ยคว่ำ1สีแดงมีม้า2ตัวสีขาวมีม้าตัวเดียวสีแดงมีโคนเม็ดสีขาวก็มีโคนเม็ดโอเค2เบี้ยหงายสู้ม้า1เบี้ยหงาย1เบี้ยคว่ำสู้ม้าถ้าใครเคยดูช่องผมนะช่วงที่ผมถ่ายทอดเกมเดิมพันเขาเล่นกับอาจารย์หนูราชบุรณะครูฮวดเนี่ยลดให้4ตัวเลยนะแต่ครูฮวดเป็นฝ่ายยิงนะอาจารย์หนูเป็นฝ่ายป้องครูฮวดลดถึง4ตัวนี่คือลดเยอะมากนะครับเก่งนะครูฮวดเนี่ยเล่นหมากป้องเก่งนะตรงฟานชี้ครับถอยเม็ดกลับไปครูฮวดทำท่าจะเดินเม็ดขึ้นมาครับไปไหมไปไหมไปไหมโอ้โหผมก็ลุ้นไปด้วยครับ ไปครับตรงฟานเดินเม็ดกลับมาเข้าตำแหน่งเซฟขุนเอาไว้ปิดลูปูแต้มนี้ไม่ให้เรือของสีแดงมีอำนาจดูเหมือนว่าเรือของครูฮวดลำนั้นน่ะลำที่กำลังจะจับอยู่น่ะมันไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับใช้งานลำบากนะฮะเอาออกมาไหมเอาออกมาไหมลุ้นครับ <laughs> ดูครูฮวดลุ้นอ่ะแกจับแกเหมือนจะจับอ่ะ เอาออกมาครับครูฮวดเอาออกมาครับเพื่อเอามาใช้งานครับ ตรงฟานเดินเรือออกมาเช่นกันต่อหรือเปล่าไม่ต่อ ต่อไม่ได้นี่วะ <laughs> มองยังไงต่อวะเบอร์เหมือนกันครับขอโทษครับแต้มนี้มีม้าโดดกินเม็ดปักเม็ดไม่เกิดอะไรเนาะออกเจ้าเนาะม้าโดดกินเม็ดปักเม็ดออกเจ้าเอาเรือออกมาก่อนครูฮวดผมเชียร์ครูฮวดอยู่นะครับอาชีพเดียวกันนะ เป็นเกมที่เบี้ยสู้กับม้านะฮะ ครูฮวดจะเดินเรือไปไหน อ้าวเราเม็ดละครูฮวด ครูฮวดวางศอกอะไรไว้หรือเปล่าครับอภิมลกินเลยครับ เกมปกติครับครูฮวดกับตงฟานครับ ตอนนี้ผมมองว่าอาจารย์ตงฟานเป็นต่อสีแดงครูฮวดครับครูฮวดเกมเดียวกันครับเกมผมเปิดดูคอมเมนต์ครับอยู่ๆครูฮวดก็ให้กินเม็ดครับงงเหมือนกันครับเม็ดแรกเบี้ยคว่ำทีนี้เรือของอาจารย์ตงฟานเนี่ยพร้อมและ2ลำในขณะที่ม้าของครูฮวดนั้นไปอยู่ข้างกระดานครับไม่รู้ไปอยู่ทำไมครับตำแหน่งหมากของอาจารย์ตงฟานดีกว่านะตำแหน่งของอาจารย์ตงฟานดีกว่านะหมากตัวใหญ่พร้อมกว่านะเรือพร้อมในขณะที่ครูฮวดเป็นม้าก็จริงแต่เป็นม้าที่ไม่พร้อมครับลุกไปหนึ่งทีเอาแล้วครับเริ่มแย่แล้วครับของแรงเริ่มมาแล้วครับเบี้ยหงายต่อยได้อีกไหมต่อยโคนนี่เนี่ยทำท่าทิ่มครับทำท่าทิ่มอาจารย์ตงฟานจะทำยังไงฮะมีเบี้ยหงายต่อยโคนได้นะเบี้ยหงายตัวเนี้ยเนี่ยนะต่อยเข้าไปเนี่ยโอ้โหต่อยไปแล้วฮะครูฮวดอย่าบอกนะจับเรืออย่าบอกนะครูฮวดจับเรือลุกไปหนึ่งทีครับอ๋ออย่างนี้ได้จับอย่างนี้ได้คุณวิรุธบอกว่าม้าไปพักกินหญ้าอยู่ <laughs> จังหวะนี้ครูฮวดเลือกลุกครับอาจารย์ตงฟานถอยขุนไปเลยครับอุ้ยถอยตำแหน่งนี้เนี่ยเสียวๆเหมือนกันนะได้เสียวนะแต่ด้วยตำแหน่งเรือของสีขาวดีนะครับทำให้อาจารย์ตงฟานสามารถเดินขุนมาตายนี้ได้โอ้โหถ้าได้ดูหมากป้องนะคู่นี้มันนะถ้าไปถึงป้องในคู่นี้สนุกเอาละฮะ ฮวดทำท่าจะจับเรือจะไปตาไหนจะไปคุ้มโคนไว้แน่เลย เอาไปตานี้ครับอ้าวโคนก็โดนเบี้ยหงายกินสิครูฮวดผมงงกับครูฮวดเหมือนกันนะโอ้ย กินไหมอาจารย์ตงฟานคิดอยู่ครับฉันจะกินดีไหม แต่บางทีครับเขาอายุเยอะแล้วครับท่านผู้ชมต้องเข้าใจตรงนี้เนาะมันเหนื่อยได้นะครับหมากรุกมันเหนื่อยมันล้าได้นะครับหนีไม่ออกโคนตัวนี้หนีได้ไหมหนีได้อยู่หนีขึ้นไปแต่ตัวก็จะไปกองครับอิลุมตุ้มโอ้เดินดีจริงอาจารย์ตงฟาน ตอนนี้ม้าของครูฮวดมันเป็นม้าที่มันกินหญ้าอยู่อ่ะมันจอดกินหญ้าอยู่แต่รอมันอิ่มหมีพี่มันก่อนแล้วมันจะโดดออกมาได้ไหมม้าขาตายอ่ะตำแหน่งเรือดีโอ้ยอย่างนี้น่าจะเสร็จอาพิมล ไม่กินโคนเมื่อกี้ชนะไปแล้วครับเข้ารอบ8คนตอนนี้เราพักมาดูครูฮวดครับอาจารย์นกกระจิบ ในตำแหน่งนี้นะครับผมมองว่าครูฮวดยังเป็นรองอยู่นะครับเพราะว่าเรือของอาพิมลแรงครับเป็นตัวที่ทำเกมและเป็นตัวที่เบรกเกมด้วยเนี่ยตัวนี้มันกันขุนแล้วมันพร้อมที่จะชาร์จเข้าหานะครับเข้าหาขุนครูฮวดเนี่ยทีนี้ อาพิมลหรืออาตงฟานนะครับน่าจะเห็นแล้วล่ะว่าเรือสองลำเนี้ยน่าจะเอาเขาไม่อยู่ก็เลยนิ่งครับปล่อยให้ลุกไป อายุเขาเยอะแล้วการที่เขาใช้นิ้วจิ้มอ่ะมันก็ช่วยให้เขาอ่ะดูหมากได้ดีขึ้น แล้วเราก็ รู้จัก อาจารย์ตงฟานเนี่ยครูฮวดอย่างเงี้ยเขารู้จักกันมานานแล้วครับเขาอยู่กันอย่างพี่น้องครับเขาก็ไม่มาหยุมหยิมอะไรพวกนี้หรอกครับ ขอแค่ไม่เดินตาโป่งเป็นอันใช้ได้เนาะ ตอนนี้ครูฮวดกำลังใช้เรือก่อกวนอยู่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวหลังจากที่ผมผ่อนกล้องผ่อนอะไรหมดแล้วเนี่ยผมมีแผนอย่างนี้ผมจะเดินสายทั่วประเทศไทยเพื่อไป เก็บข้อมูลประชากร คนไทยที่เล่นหมากรุก ในช่วงรายการ รีวิวนักโขกนะครับ สัมภาษณ์เลยเป็นรายคนเลยใครก็ได้ที่เล่นหมากรุกเป็น ผมจะไปตามซุ้มเพื่อไปเก็บข้อมูลแล้วก็เล่น นี่คือแผนของผม แต่ตอนนี้ผมยังทำไม่ได้ ผมต้องผ่อนกล้องให้หมดก่อน <laughs> ผมไม่มีเวลานะฮะเอาละตอนนี้ก็ตัดกันไปเรื่อยๆครับ ม้าคู่ของครูฮวดมันสู้เม็ดไม่ไหวตำแหน่งขุนอยู่ไม่ดี ต้องบอกว่าลูกเก๋าต้องให้ อาจารย์ตงฟานนะครับลูกเก๋านี่เก๋าจริงครูฮวดก็ไม่ธรรมดานะถ้าเราได้ดูยันหมากป้องเนี่ยมันนะคู่นี้เก่งทั้งคู่นะครับหมากป้องเนี่ย ทั้งคู่นะครับ มาดูกันว่าครูฮวดจะหาเสมอได้หรือเปล่านะ ครูฮวดพยายามละลายตัวออกต่อเรือครับเป็นตาเดินของอาจารย์ตงฟาน เอาจิ้มกันครับจิ้ม เกิดอะไรขึ้นครับ จับเสมอเหรอหรือยังไง อ๋อยังครับยัง กินครับ พอกินกันไปก็เสมอครับ เสมอหรือแพ้เดี๋ยวผม เดินไปถามให้รอสักครู่